ตัวอย่างเคสผู้ป่วยหญิงอายุประมาณ 40 ปี มาด้วยอาการท้องผูกเรื้อรัง ท้องอืด เรอบ่อย มีลมในช่องท้องเยอะ จนมีอาการท้องป่องอย่างเห็นได้ชัด ปวดเกร็งท้อง ท้องแข็ง ทานยาแล้วอาการไม่ดีขึ้น แพทย์จึงทำการนัดส่องกล้องเพื่อหาสาเหตุ โดยก่อนจะส่องกล้องในเช้านี้ ผู้ป่วยจะต้องมาพบแพทย์เพื่อปรึกษาและรับยาสำหรับการเตรียมลำไส้ โดยยาที่ใช้จะมีหลายสูตร แพทย์จะพิจารณาตามความเหมาะสมของผู้ป่วยแต่ละราย และเมื่อเคลียร์ลำไส้เสร็จแล้ว ระดับความสะอาดของลำไส้จะได้แบบนี้นะคะ ก่อนที่แพทย์จะเริ่มส่องกล้องจะมีการเตรียมความพร้อมผู้ป่วยเพื่อความปลอดภัย โดยการให้ยานอนหลับเพื่อลดความอึดอัดระหว่างทำการส่องกล้อง ในการส่องกล้องจะเริ่มจากการสอดกล้องผ่านทางปากเข้าสู่หลอดอาหาร ในเคสนี้เมื่อสอดกล้องเข้ามา แพทย์พบว่ามีแผลจากกรดไหลย้อนในหลอดอาหาร จากนั้นทำการส่องกล้องเข้าสู่กระเพาะอาหาร แพทย์จะมีการสะกิดชิ้นเนื้อเล็กๆ ไปตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อดูเชื้อ H. pylori เจ้าเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายที่เป็นสาเหตุของอาการปวดท้อง และในเคสของผู้ป่วยรายนี้พบติ่งเนื้อเล็กๆอยู่ในกระเพาะอาหารหรือ gastric polyp แพทย์จึงได้ใช้เครื่องมือตัดติ่งเนื้อ เพื่อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการดูว่าเป็นเนื้อร้ายหรือไม่ หลังจากส่องกล้องในส่วนของกระเพาะอาหารเสร็จแล้ว แพทย์จะเปลี่ยนมาส่องกล้องในส่วนของลำไส้ใหญ่ โดยทำการส่องเข้ามาผ่านทางรูทวารซึ่งสามารถดูปัญหาริดสีดวงทวารได้ด้วยค่ะ และเมื่อส่องเข้ามาจะเห็นลำไส้ใหญ่ทั้งหมด ความยาวประมาณ 1-1.5 เมตร และพบติ่งเนื้ออีก1ชิ้นในลำไส้ใหญ่นี้ แพทย์จึงทำการตัดติ่งเนื้อเพื่อไปตรวจเพิ่มเติม จากนั้นแพทย์จะทำการส่องกล้องเข้ามาต่อที่ลำไส้เล็กส่วนปลาย เมื่อส่องกล้องเสร็จ ผู้ป่วยจะยังมีอาการง่วงนอนมึนงง จึงจำเป็นต้องนอนพักฟื้นประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยปลอดภัย ไม่มีภาวะแทรกซ้อนหลังจากการให้ยานอนหลับ รวมถึงไม่มีภาวะแทรกซ้อนจากการส่องกล้องค่ะ เมื่อผู้ป่วยฟื้นดี ไม่มีอาการมึนงง ก็สามารถฟังผลเบื้องต้นกับแพทย์ พร้อมรับยาบรรเทาอาการระหว่างรอฟังผลชิ้นเนื้ออีก 2 สัปดาห์ค่ะ
ตามที่เราได้พบผู้ป่วยนะคะที่มาด้วยอาการท้องอืดนะคะเป็นระยะเวลานานร่วมกับมีการถ่ายอุจจาระที่ผิดปกตินะคะอันนี้เป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งที่หมออาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการตรวจส่องกล้องในตัวกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ใหญ่ให้คนไข้นะคะเพื่อให้ทราบสาเหตุว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการท้องอืดเป็นระยะเวลานานร่วมกับการถ่ายอุจจาระที่ผิดปกติเนี่ยมีโรคที่ซ่อนอยู่ในตัวกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้หรือไม่นะคะซึ่งเวลาที่เราจะทำการส่องกล้องนะคะเราก็จะต้องมีการแนะนำการเตรียมตัวในการปฏิบัติของคนไข้ก่อนที่จะมาส่องกล้องร่วมกับบอกวิธีการต่างๆนะคะในการตรวจส่องกล้องร่วมกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้หลังส่องกล้องให้ผู้ป่วยทราบก่อนที่จะทำการตรวจจริงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะหมอจะแนะนำวิธีการส่องกล้องให้ฟังโดยรวมสรุปมาเลยนะคะว่าเวลาวันที่เรามาส่องกล้องเนี่ยจะเกิดอะไรกับตัวเราบ้างถ้าเราเป็นคนส่องกล้องนะคะอันดับแรกเลยค่ะเราก็จะเจอคุณพยาบาลก่อนคุณพยาบาลจะ ซักถามประวัตินะคะว่าเราเตรียมลำไส้มาเป็นอย่างไรบ้าง มีอาการปวดท้องคลื่นไส้หรือไม่สบายอะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราถ้าเตรียมลำไส้มาแล้วมีอาการอะไรไม่สบายหรือไม่สะอาดหรือมีความไม่แน่ใจอยากซักถามอะไรตรงนี้ถามคุณพยาบาลเบื้องต้นได้เลย หลังจากนั้นคุณพยาบาลจะพาไปเตรียมตัวนะคะ อย่างเช่นพาไปเจาะเลือดนะคะ ใส่เข็มที่จะต้องเตรียมไว้เพื่อให้หมอฉีดยาช่วงที่เราหลับช่วงส่องกล้องนะคะแล้วก็อาจจะมีการเอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรืออัลตราซาวด์อันนี้แล้วแต่ว่าคุณหมอจะต้องการให้ตรวจอะไรบ้างก่อนส่องกล้อง เพื่อเตรียมตัวให้เราพร้อม แล้วก็มีข้อมูลที่เพียงพอก่อนที่จะส่องกล้องนะคะขั้นถัดไปเวลาที่เราจะเริ่มส่องกล้องเลยจริงๆเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่จะให้เปลี่ยนชุดนะคะ มีเจ้าที่พาไปที่ห้องเปลี่ยนชุด เราเข้าไปนอนรอที่เตียงที่คุณพยาบาลเตรียมให้นะคะ มีการวัดชีพจรติดเครื่องติด ในแง่ของการดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่า ลักษณะของการเต้นของหัวใจช่วงขณะที่เราส่องกล้องค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการพ่นยาชาในคอนะคะ เพื่อที่จะเวลาที่หมอใส่กล้องทางปากเนี่ยตอนเราตื่นมาเราจะได้ไม่รู้สึกเจ็บคอมากนักนะคะ ขั้นถัดไปทีนี้ค่ะ คนไข้ก็จะหลับแล้วนะคะ ก็คือหมอจะเริ่มให้ยานอนหลับหลังจากพ่นยาชาในคอเสร็จนะคะ หลังจากนั้นคนไข้หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆช่วงหนึ่งคนไข้ก็จะหลับไปค่ะ ช่วงหลับไปแล้วเนี่ยค่ะ หมอก็จะเริ่มทำการส่องกล้อง โดยทั่วไปเมื่อทำการส่องกล้องทั้งกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่ในครั้งเดียวกันเนี่ยหมอจะเริ่มส่องจากกระเพาะอาหารก่อนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่หมอใส่กล้องผ่านทางปากค่ะ กล้องมีลักษณะเป็นเส้นยาวๆนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็ประมาณสัก1เซนติเมตรค่ะ กล้องนี้โค้งงอได้ เวลาหมอส่องเนี่ยก็จะค่อยๆใส่สายนี้ลงไปนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยต่อให้เราหลับอยู่ เราก็จะมีกลไกการกลืนกล้องนี้ได้โดยธรรมชาติโดยไม่อึดอัดค่ะ ทีนี้พอกล้องผ่านจากคอลงไปแล้ว ทีนี้แหละค่ะก็จะเข้าสู่การตรวจของหมอนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่คอหลอดอาหารกระเพาะอาหารไปจนถึงลำไส้เล็กส่วนต้นค่ะ แล้วถ้าหมอตรวจเจอความผิดปกติใดๆก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่หมอก็จะมักสะกิดชิ้นเนื้อตำแหน่งที่มีความผิดปกตินั้นนะคะ ออกมาตรวจค่ะ เพื่อที่จะเอาไปหาสาเหตุว่าสาเหตุนั้นคืออะไร อธิบายอาการปวดท้องของคนไข้หรือไม่นะคะ เสร็จแล้วเมื่อหมอตรวจทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ หมอก็จะดูดน้ำและลมที่ค้างไปในกระเพาะเนี่ยออกมาให้ เพราะว่าช่วงส่องกล้องนะคะ ปกติกระเพาะคนเราเนี่ยจะไม่โป่งเท่าไหร่ หมอเองอาจจะต้องมีการใส่ลมเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปเพื่อทำให้กระเพาะโป่งมองเห็นกระเพาะได้ชัด แล้วก็ล้างพวกเศษอาหารหรือว่าน้ำลายอะไรที่อาจจะยังค้างอยู่ในกระเพาะออก เพื่อให้มองเห็นผิวกระเพาะได้ชัดทั้งหมดนะคะ เมื่อส่องกล้องเสร็จหมอก็จะดูดพวกน้ำแล้วก็ลมพวกนี้ออกให้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆถอดกล้องออกมาทางเดิมค่ะ ออกมาผ่านหลอดอาหารมาจนถึงคอ แล้วก็ถอดออกจากตัวคนไข้นะคะ หลังจากนั้นถ้าหมอมีการส่องกล้องในขั้นถัดไปก็คือการส่องลำไส้ใหญ่ เราก็จะเปลี่ยนไปใช้กล้องอีกตัวหนึ่งค่ะ แล้วครั้งนี้หมอก็จะใส่กล้องทางก้นแทน เพื่อที่จะเข้าไปตามลำไส้ใหญ่นะคะ สุดไปจนถึงลำไส้เล็กส่วนปลายเลย เพื่อหาตำแหน่งที่ผิดปกตินะคะ ถ้ามีตำแหน่งที่ผิดปกติ อย่างเช่นเจอการอักเสบเจอแผลเจอติ่งเนื้อหมอก็จะมีการตัดหรือว่าสะกิดชิ้นเนื้อจากตำแหน่งนั้นไปตรวจเพื่อหาสาเหตุเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วหมอก็จะถอดกล้องออกมาตามทางเดิมเช่นกันนะคะ ออกมาจากรูทวารทางก้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อส่องกล้องเสร็จตื่นมานะคะ คนไข้ไม่มีแผลอะไรค่ะ ที่เราจะรู้สึกกันได้โดยส่วนใหญ่ก็คืออาจจะมีการระคายคอบ้าง มีอาการท้องอืดที่เหมือนมีลมในกระเพาะหรือลำไส้บ้าง ก็คือเกิดจากลมที่ค้างอยู่จากช่วงที่หมอส่องกล้องนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ หลังจากเราตื่นมาเมื่อเรามีการทานอาหารขยับตัว ส่วนหนึ่งก็จะมีการขับลมพวกนี้ออกด้วยการเรอหรือผายลมตามธรรมชาตินั่นเองนะคะค่ะ หลังจากนั้นก็รอนอนหลับจนไข้ฟื้นดี หมอก็จะแจ้งผลให้ทราบนะคะ แล้วก็อธิบายเรื่องการรักษาแผนการรักษาเพิ่มเติม เมื่อเราสบายดีเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะ
วันนี้จะพามาชมศูนย์ทางเดินอาหารและตับชั้น 10 โรงพยาบาลบางปะกอก9 อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนเคาน์เตอร์พยาบาลและห้องตรวจแพทย์ ซึ่งจะมีแพทย์เฉพาะทางเป็นผู้ตรวจและให้คำปรึกษา เมื่อแพทย์วินิจฉัยว่าจะต้องทำการตรวจส่องกล้องทางเดินอาหาร ทางศูนย์ของเราก็จะมีห้องเตรียมตัวสำหรับการส่องกล้องแบบ one day case ค่ะ และนี่คือห้องส่องกล้องของโรงพยาบาลเราค่ะ โซนนี้จะเป็นห้องพักฟื้นหลังจากทำหัตถการส่องกล้อง และมีพยาบาลคอยดูแลวัดสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิด เมื่อแพทย์มีแผนการรักษาให้ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาล ทางศูนย์ของเราก็จะมีห้องพักสำหรับผู้ป่วยทางเดินอาหารและตับโดยตรงค่ะ และมีทีมพยาบาลคอยดูแลตลอดเวลา ศูนย์ทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนลยินดีให้บริการค่ะ